เราวันนี้เราพามาดู ลองกองสดๆครับ ดูวิธีเขาเอานะพี่น้อง สดๆเลย ไหนล่ะมองไม่เห็น จะซูมให้ดู ซูมสักหน่อย ใครไม่เคยเห็นต้นลองกองนะพี่น้อง เนี่ยใบมัน เดี๋ยวพ่นเอาถังขึ้นก่อนนะพี่น้อง ปลูกใส่เชือก สู้ๆ เราต้องชิมก่อนไหมครับเนี่ย กว่าจะเก็บต้องชิมก่อนไหม
ไอ้ยี่เอาเอาเอาตะกร้าอีกไหม เอาตะกร้าสีชมพูไหม
อยู่ไหม
ตะกร้าอยู่ข้างบนนี่
อ่ะ ขึ้นตามเลยนะครับมือกล้อง นี่ โอ้ อย่างหวานเลยพี่น้อง ของแท้ ตัดจากช่อมันเลยนะครับ โอ้โอ้ยโดนหน้าผากแล้วพี่น้อง เราก็ค่อยๆตัดเอาทีละช่อนะครับ เรื่องเอาช่อที่มัน สีนวลๆคมๆโอ้จะร่วงใส่หัวแล้วพี่น้องโอ้ยไปแล้ว มันขึ้นตามต้นตาม กิ่งมันนะพี่น้อง ไอ้ไม่เคยเห็นนะ ร่วงแล้วร่วงแล้ว ลูกมันเป็นแต่ลูกใหญ่ๆ ไม่ได้ผูกบ่ เอาเทออกกันนะ ก็ใส่ไหมนะ อ๋อ จึ๊บ
ตกไหมพี่แหลมสวนนี่
ฮะ อก
ปล่อยแพะทางเด้อ
ปลูกก่อน ดู
ทำไมพี่แหลมนี่
เอาออกไหมมันร่วง
มันร่วงเองเหรอ
ใส่เลย เออไม่ไม่ได้มัดตะกี้
ไม่เอาของเน่าออกเลย
กำลังหวานพอดีนะตัวนี้นะ
จัดไปพี่แหลม กินโลด
ลูกเน่ามัน หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง
นอน อืม
เนี่ย โอ้โหถ้ามีเวลาเนาะ ปีนี้มันก็ไม่ได้ขายลองกล่องเลยนะปีนี้เนาะ โลกี่บาทโลแปดบาทนั่นว่ะ
แปดบาทเจ็ดบาทนะ
อืม
กินเล่นได้นะพี่แหลมนะ
นี่นะครับต้นมัน นี่มันจะออกแบบนี้ เนี่ยออกจากกิ่งมันเลย เนี่ย
จานทำอะไร
ดกพี่น้องปีนี้ดกมากเลย กินไม่ทันแล้ว